สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสู่คู่สู่คุณ พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในอากาศช่วงบ่ายๆวันที่สิบเอ็ด เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบพ้อกันกะมีตาตัวเลขมาฝากมาตอนละพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยจ้า คลิปนี้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจจ้าเป็นตัวเลข วี ไอ พี เนาะค่ะคุณแม่ใบบุญ เลขเป็นบ่หลายหางเด้อค่ะเป็นตัวเลขบอกบุญจ้า งวดบางหันกะลุดให้มาเม็ดเดียวลุดคักลุดแน่งวดบางหันก็ได้จ้าแต่กะหยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอนคือเก่า คลิปนี้เป็นสองอาจารย์เด้อค่ะเป็นตัวเลข วี ไอ พี คุณแม่ใบบุญกับตัวเลขอวังน้ำเย็นจ้า จับตาดีๆค่ะฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อก่อนสินำไปลงทุนจ้า คลิปนี้งวดนี้คุณแม่ใบบุญก็ได้ส่งตัวเลขมาแล้วสาวบ้านนาก็เลยหยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอนเนาะ เลขคุณแม่บ่หลายหางดอกจ้าเลขเพิ่นบ่หลายค่ะก็เป็นตานำไปลงทุนอยู่จ้าเพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนาเว้าแล้วงวดนี้จ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับ งวดวันที่สิบหก เมษายนหกเจ็ดเนี่ยค่ะ เลข วี ไอ พี ในงวดวันที่สิบหกเมษายนหกเจ็ดเนาะค่ะเนาะ รางวัลที่หนึ่งเด่นเจ็ดกับศูนย์ จ้ะ เด่นเจ็ดกับศูนย์ แต่ว่าศูนย์นี่สิมาเป็นศูนย์ห้าเจ็ดบ่จ้ะรางวัลที่หนึ่งนี่คือสิเด่นเจ็ดจ้ะพี่น้อง รางวัลที่หนึ่งเด่นเจ็ดจ้าสามตัวศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าเจ็ดจ้า สองตัวท้ายเด่นหก หกแปดเก้าหกสามจ้ะ เนี่ยค่ะเลขเพิ่นมีเม็ดเดียวแค่นี้จ้ะ รับทรัพย์สงกรานต์จ้ารวยๆเฮงๆสาธุจ้าเดี๋ยวสาบานะจะไปคัดลอกใส่กระดาษให้จ้า เบิ่งตัวเลขเพิ่นคัดลอกใส่กระดาษแล้วกะเบิ่งสถิติงวดเก่าไปน้ำเนาะจ้ะเอาไปเบิ่งพร้อมๆกันจ้าตามนี้จ้าสาบานะได้คัดลอกใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วจ้าสำหรับตัวเลข วี ไอ พี คุณแม่ใบบุญเนาะค่ะ ในงวดวันที่สิบหกเมษายนหกเจ็ด วิ่งบนฟันไปที่เจ็ดตัวเดียวเม็ดเดียวจ้าสามตัวบนศูนย์ห้าเจ็ดให้ตัดเลนน้ำเด้อพี่น้องสาบานะบ่ได้ตัดเลนใจจ้า ตัดภายในสามตัวศูนย์ห้าห้าศูนย์ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดก็จะประมาณนี้จ้า สำหรับเลขล่างวิ่งหกตัวเดียวโคลูจ้ะจับคู่ให้หกแปดเก้าหกสามจ้าเฮงเฮงรวยรวยปังปังวาสันว่า วาสันว่าจ้ะเดี๋ยวจะให้เบิ่งสถิติงวดก่อนอ่าเปรียบเทียบไปน้ำจ้า เนี่ยจ้าสถิติงวดเก่าสาบนาเขียนกำกับให้อยู่เด้อค่ะงวดเก่ากับงวดใหม่ ผู้ใดมีโชคมีหมันก็อย่าลืมเด้อพี่น้องค่ะสร้างบุญสร้างกุศลจ้ะเป็นตัวเลขบอกบุญเนาะค่ะเนี่ยค่ะวัดสว่างอรุณสามารถโอนเข้าบัญชีได้โดยตรงทางวัดจ้าธนาคารกรุงไทยเด้อค่ะนี่ค่ะในกระดาษนี่ละเป็นหมายเลขร่วมบุญเนาะค่ะทางวัดทางวาจ้ะ งวดว่างหันหลุดพี่น้องจ้า เอาพิจารณาค่ะตัวเลข วี ไอ พี คุณแม่ใบบุญบ่หลายหางเนาะค่ะเข่าบางเทือเข่าสามตัวแตกก็มีเด้อค่ะ พิจารณญาณเบิ่งค่ะสำหรับตัวเลขก็ได้ คลิปนี้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อค่ะพอมีตัวเลขสองอาจารย์สองสำนักเนาะค่ะ ต้นคลิปก็จะเป็นเลข วี ไอ พี คุณแม่ใบบุญ จบมองนี้ก็สิไปอวังน้ำเย็นค่ะสำหรับตัวเลขอวังน้ำเย็นนี่ก็แม่นเด้อพี่น้องค่ะแม่นคือกันค่ะเลขวิ่งเลขจับคู่เพิ่นก็ย้ำคือเก่ามาเป็นแค่แนวทางเนาะ เอาแคปจ้าแคปหน้าจออันนี้ตัวเลขคุณแม่ใบบุญค่ะ ต่อไปตัวเลขอวังน้ำเย็นค่ะเนี่ยค่ะเพิ่นได้ส่งมาให้สาบนาตั้งแต่วันที่สามพุ่นนะคะแต่สาบนาบ่ได้หยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอนจ้ะ เพิ่นก็ส่งมาตั้งแต่ตองวดเลยพี่น้องค่ะ เป็นแนวทางเด้อครับวสันว่าวสันว่าจ้ะเนี่ยจ้ะตามนี้เลยค่ะ ในงวดวันที่สิบหกเมษายนหกเจ็ดเนาะค่ะเลขว่าอวังน้ำเย็น บนนี่เพิ่นให้วิ่งสองเม็ดเดียวพี่น้อง สามตัวบนนี่เก้าสองหนึ่ง สองเก้าสอง สองเก้าสาม สองสองหนึ่งและสองสองสามจ้า สำหรับสองตัวบนเพิ่นให้เก้าสาม ศูนย์สาม เก้าหนึ่ง ศูนย์แปด เก้าสองและเก้าเก้าจ้าแต่เพิ่นก็สีเส้นใต้ให้เน้นๆอยู่เด้อพี่น้องเน้นไปที่เก้าสาม เก้าหนึ่งและเก้าสองแล้วก็ศูนย์แปดจ้า สามตัวกับเก้าสองหนึ่ง สองเก้าสองและสองเก้าสามจ้า สำหรับเลขล่างเนาะค่ะเพิ่นให้วิ่งศูนย์เม็ดเดียวตัวเดียวโครูจ้ะ จับคู่ให้มีศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด อืมศูนย์ ศูนย์อีกแล้วมาจากไหนนอเลขศูนย์ ศูนย์นี่จ้ะ แต่เพิ่นก็เน้นให้อยู่ได้ค่ะเน้นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดและศูนย์ แปดจ้า ศูนย์ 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 ห้านี่ชนหลายอาจารย์หลายสำนักอยู่เด้อพี่น้องชนหลายอาจารย์หลายสำนักจากศูนย์ห้านี่ เอาเดี๋ยวสาวนาจะเปรียบเทียบงวดเก่ากับงวดใหม่ให้เบิ่งน้ำจ่าสำหรับตัวเลขอวังน้ำเย็น ตามนี้จ้า สาวนาเขียนกำกับไว้พร้อมค่ะว่างวดเก่าและงวดใหม่สำหรับตัวเลขอวังน้ำเย็นเนาะค่ะเนาะ ในงวดวันที่สิบหกเมษายนหกเจ็ดวิ่งบนเพิ่นฟันไปที่สองจ้า สามตัวเนาะค่ะเก้าสองหนึ่ง สองเก้าสอง สองเก้าสาม สองสองหนึ่งและสองสองสามจ้า สองตัวเป็นไหมาเก้าสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์สาม ศูนย์แปดและเก้าเก้าจ้า แต่เพิ่นก็ขีดเส้นใต้ให้เน้นคือเก้าสาม เก้าหนึ่ง เก้าสองและศูนย์แปดจ้า สำหรับสามตัวเพิ่นเน้นให้เก้าสองหนึ่ง สองเก้าสอง สองเก้าสามจ้า สำหรับเลขล่างวิ่งศูนย์เม็ดเดียวโตเดียวคูลู จับคู่ให้มีศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ดและศูนย์ แปดจ้า เพิ่นเน้นให้คือ ศูนย์ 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 เจ็ด และ ศูนย์ แปด เด้อ เลข ศูนย์ ศูนย์ พี่น้อง เลขจะมาขี่หายแท้เลข ศูนย์ ศูนย์ นี่มันสิออกอยู่บ่คือจังได เอาค่ะกะตามนี้ล่ะจ้ะเป็นแนวทางคือเก่าเด้อสำหรับตัวเลขอวังน้ำเย็น เพิ่นกะย้ำอยู่ว่าเป็นแนวทางเป็นสูตรหวยคำนวณเด้อสาวนามีเขามีหลุด จอบซ้อมเบิ่งดีๆเพิ่นว่า กะตามนี้ได้จ้า มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้น้ำเด้อค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาบานากับขอให้พี่น้องแฟนจง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คน เฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คน เงินไหลกองท้องไหลเข้า สาธุสาธุคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ ไปแล้วจ้ะพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ยะถาวะริวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ